อย่ามาอย่ามาเอ็มอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่ตาย
ตายตัวตายตัว
ตาย
สวยพี่
เอ็มเก็บหน่อยมีกระเป๋าอ่ะ
เกิดพี่เกิด
เอ็มเก็บเก็บเก็บได้หมดเลยเก็บได้หมดเลยขอยาขอยา
ใช่ข้างนอกเข้าตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
โอ้โหตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเดี๋ยวไปเชงเดี๋ยวไปเชงตัวเดียวเลย
เยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยหลบกูมันจะตายแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ตโอ๊ตกำลังชิดรั้วรั้วขาว
ถึงแล้วถึงแล้ว เก็บไปดิ
ตาย
ตายตาย
เก็บเป็น
อ่าสองตัวสองตัวพี่
เอาดิ
พี่ก๊อฟพี่พี่พี่
พี่
เคลียร์บ้านดิเคลียร์บ้านดิ
บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เก็บมาเคลียร์บ้านหน่อย
ได้
แล้วก็หลังบ้าน
เก็บที่เหลือเก็บเก็บไปก็ได้เก็บที่เหลือได้
โอ้โห
เก็บไม่ได้เลยกู
มันจะตายแล้ว
เย็นใจเย็น
โอ้โหมันออกมารับ
รอรอ
มันอยู่หลังบ้านหลังบ้านตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะในบ้านตัวหนึ่ง
ในบ้านสองตัว
แล้วแต่
เดี๋ยวมันเอากูแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตายไหมพี่
เจ็บไม่ตาย
ยาย
ไม่ตาย
เอ็มใจเย็น
เอามา
ปีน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  ลบลบลบ
เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี
เยอะเลย
ไม่ตายเหรอ เจ๊ไม่ตาย
แค่หนี
อยู่หลังต้น
ดูดิมันไปทางไหนอะดูดิมันไปทางไหน
มันไปหลังโพสไปหลังโพสผมไม่เห็นแล้วตำแหน่งไหน ถ้าอยู่ข้างหลัง
รอก่อนนะ มันปีนเข้าโพสเหรอ
ไม่รู้พี่พี่ระวังนะ
เอ็มระวังระวังเอ็ม
ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะ
ดิดหนี
พี่ไม่เห็นแล้ว
พี่อ่ะดิดหนีเราถอยไปเก็บของไปพี่ พี่พี่ถอยไปเก็บของ
ไม่เคลียร์ของกันปะ นี่คือเคลียร์อะไรพี่
ตัวนี้
เดียว
พี่ยิงมัน
แม็กโลยา
เออดักดักแม่งให้สุดอ่ะ
มันเคลียร์ของไปแล้วนี่
เออ
อยากได้กระเป๋าวะ
กระเป๋าดำพี่กระเป๋าดำมีเนี่ยมาหน่อย
ก็ขอนะของนอกบานเลยยิงมาเนี่ย
อูมาอูมาฮัลโหล
อันนี้นะ
อูมา
เ
ต็มเลยนะ หลายตัวด้วย
โอ้โหมาชิดแล้วด้วย
ห้าสิบบาทมาไปเล่นให้เฮ้ยเพื่อนโดนอ่ะเดี๋ยวผมช่วยยิงได้ป่ะเอาป่ะ
เดี๋ยวโอ๊ต
ไม่น่าได้ช่วยแล้ว
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟโอ๊ตถอด
ไม่ก็ไม่บอก
ในในบ้านดินนะพี่ในบ้านโอ๊ตดินนะ
เออ
หมดไอ้เหี้ย
ยากจะหมดหรอ
ได้
เฮ้ยอู่มา โอ้โห เออน่าเขาดาวเลยเจอเลย
ตาย
เป็นไปได้ไงวะคนเราเต็ม
ไปฝึกมาใหม่นะมึงอ่ะ
เช็ดมีปากมีเสียงอ๋อ
ไม่บรรลุเลย
ไม่ง่ายเว้ยจะเอาพี่อ่ะ สวิงกิ้งเลยมึงอ่ะ ไอสอง เอาดิไม้หมดสวิงกิ้งให้หมดมา ด้านออก
บ้านความใหญ่
พี่ดาว ยันยันเข้าไปเลยยันเข้าไปเลย
นั่นคือความใหญ่ความใหญ่
ความใหญ่มี
ออกเก็บโลดนี่ทางซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้จะวิ่งไหมเดี๋ยวรอ
รอรอรอให้
ตาย
ค่อยๆไล่มานะอย่าเพิ่งออกมาก่อน
หมดว่ะยี่สิบแปดนัดยี่สิบแปดนัดเดี๋ยวหาแม็กคนนึง ขี่แม็กทำสิบไปชัดไม่ทันใจว่ะ
นี่มาแม็กผมมา
นี่ได้แล้ว
แม็กเอ้ย
นี่คันนี้แบทเจอร์คันนี้แบทเจอร์คันนี้แบทเจอร์
โนฝั่งนี้
เราเก็บไม่ได้ว่ะ
ที่หลังคา
นี่
ตายตายตายน้อง ตาย
หน้าบ้านหน้าบ้าน ตายหมด
ยังมี
เก็บเลยเคลียร์เลยเคลียร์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 
รอเราความเล็กอ่ะ
ความเล็กพี่ป่ะ
ตายน้อง
เฮ้ยความเล็กเคลียร์ความเล็กเคลียร์รีบเคลียร์
โนโนโนจุดเกิดจุดเกิด
รีบเคลียร์พี่รีบเคลียร์
โนเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์นะ
เปลี่ยนไปเคลียร์ของเลยผมดักให้ไป เรามีแค่สี่เราก็ยังไหวแค่นั้นแหละ
เฮ้ยผมไปนะผมเอ็มผมเต็มผมเต็ม
ไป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  โนเอาไอไหมแล้วพี่เองเอาฟาร์มัสไป
เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
มามาหาพี่มาพี่
เขาได้เคลียร์รีบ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 เคลียร์ออกเลยปืนเต็มเลยในห้องฟาร์มเด็กอะ โอ้ยเหี้ยเก็บโล่เก็บโล่มาเต็มเลยชิบหาย
โนพี่จะดีละ
ดีเลยดีเลย
เขาดาวเขาดาวดีได้เปล่า
เออ
โนพี่ดีละพี่ดีละพี่ดีละ ก็เหลือเรากับเขาแล้วนี่
ใช่ไง
ตีเลยพี่เดี๋ยวเรากำลังไป
เดี๋ยวอะไรปะ
เอาไอ้เหี้ยตรงไหนวะไอ้สัตว์
ตาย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 
ปีนหนอเขาปีนหนอเขาปีนหนอ
ตายตายไว้ชุดเดียว
ร้องบอกให้ตอนนี้ร้อง
หมดไอ้เหี้ยมาดิ
สรุปหมดไหมเนี่ยกูเคลียร์ของนะ
หมดเคลียร์เลย
หมดหมด
คนหลังคาอีก
โอ้โหหนูชุดเดียวเลยกูเป็นตัวล่อหนูน้องให้พี่เป็นตัวล่อเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้นะแบบนี้นิสัยไม่ดีน้องนี่
ทำกับแกได้
ไม่เป็นไรให้พี่ได้จุ่มไม่เป็นไรหรอกอภัยให้
หลังคาแล้วเอ๊ะบ้านดำมีของนะผมมีไงแม่แต่พี่แกม
โอ้โหตรงนี้เต็มเลยบ้านดำเต็มเลย
ว่า
ว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมกูมืดไอ้สัตว์
นั่นแหละผมให้มันชุดเดียวอ่ะพี่รอไว้
เกิดนะไปทางเกิดอ่า
เคลียร์เก็บของไหม
เก็บมาเก็บของข้างในดิ
น้องวิ่งเข้ามาแล้วลอง
โนพี่ไม่พี่เต็มแล้วน้องพี่เต็มแล้วน้อง
ผมได้เข้าผมได้เข้าผมได้เข้าจะดิก็ดิเลย
ไปเลยพี่แกน
กูไปละโนโนพี่เต็มเป็นโนพี่เต็ม
เฮ้ยหินตีมีหินตีมีสามสี่ตัวแล้วมันเล่นกันบ้านแทงตอนเนี้ย
ป่องป่อง
แล้วทำไมเกิดไปถูกวะ
เฮ้ยให้มาดำตาย
แล้วเฮียน่าเจอเฮียน่าเจอน่าเจอเฮียน่าเจอ
ให้จ้าลงให้จ้าลงให้จ้า
ตายเฮียตายเฮียเออขอขอขอออกมาคุมคุมโซนได้ก่อนได้ป่ะของผมผมยัง
ได้ได้ได้
วิ่งวิ่งไปวิ่งไปบ้านแดงนะ
ของของผมไอ้เฮียนี่เก็บไปแล้วไอ้เฮียนี่เก็บไปแล้วไม่ไปบ้านบ้านหลายต่างแล้วมันเก็บไปแล้ว
เปล่าวะ
มีดิมีของเลย เจอเจอเข้ามาก่อนเจอเข้ามาก่อนเดี๋ยวเขาไล่เออเก็บเลยเก็บเลยเจอ
รอพี่รอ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  ไอ้บ้านดำเต็มเลยนะ
ไม่ตาย
บ้านดำ
ฟอร์มปะเนี่ย
เก็บเก็บของในบ้านได้นะของในบ้านระเบิดแล้วมีกระเป๋าปะไม่มีกระเป๋าอ่ะ
ตาย
ตายยังพี่
ตายหนึ่ง
นี่นี่ใครใครใครมีกระเป๋าไปเก็บของในบ้านได้ปะเก็บไปเลย
เฮ้ยผมกำลังมาตีบ้านดำนะพี่พี่แกนเอาไง
ไอ เอาดิ
มาดี
เฮ้ยขอขอขอเคลียร์ของก่อนขอเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อน
เคลียร์ของก่อนแล้วไม่เคลียร์ก็คน
ตายตายน้อง
สวยตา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 ยสวย
เคลียร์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 ของกันเลยเคลียร์ของกันเลย
มาเก็บเลยมาเก็บเลยสกาฟ้าลืมเลย
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
ตอนนี้คนเข้ามา
เก็บเลยพี่แกน
เฮ้ยฟังเฮ้ยมันเติมเติมบ้านแดงเติมเปรี้ยวเลยลงจากไรร้านต่างมาก่อนเร็ว
โอเคโอเคเดี๋ยวดูให้
ตอนนี้กูเก็บคนเดียวนะ
ต้องกะหรี่
ตอนนี้พี่เก็บ
เก็บเลยพี่แกนเก็บไปเลย
มาแล้วมาแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะมันจะเข้ามันเข้าซอกกะหรี่อะซอกกะหรี่คนได้ปะดักซอกกะหรี่คนนึง
ไหนว่าของในบ้านไม่มีมีเดี๋ยวแล้วว่า
มีแค่นั้นละพี่
กูโดนนี่ไงอ่ะเฮ้ยสองสองสองชั้นสองชั้นมีฮันนี่สองชั้นมีฮันนี่
พี่ดิแล้ว
สองชั้นมีฮันนี่ใครอยู่ต่อปะใครอยู่ต่อปะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่มาแล้ว
มาแล้วนะ
สอง
เริ่มกลางไปเริ่มกลางไป
หนึ่ง
โอเคโอเคแข่งแน่นอนหน้าบ้านแข่งแน่นอน
กูไล่ยิงกับไอ้เจิดอะไอ้เหี้ยได้ของเต็มเป๋าเลยไอ้เหี้ย